สวัสดีครับผมกับ Thasith Channel แล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ดอยเอ็ด EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะทุกคน แต่ว่าวันนี้นะเราจะพาทุกคนไปดูโคกหนองนาที่
เป็นเกษตรพอเพียง
เป็นเกษตรพอเพียงนะทุกคน ยังไม่ได้กดยิงเลย โอเคนะไปดูกัน ยังไม่ได้กดยิงเลยมันไปแล้ว
อือหือปลาเยอะ
บ่อนั้นมันจะเป็นปลาตะเพียน อันนี้จะเป็นปลาดุก
อือหือ
เดี๋ยวจะเอาขึ้นแล้วเนี่ย
ปลา จะขึ้นแล้วเหรอ
<laughs>
จะขายแล้วเหรอ
เดี๋ยวเรา กำลังใกล้จะ
ตรงนี้คืออะไรคือผมเหรอ
อือหือ
หา
อันนี้คือผมเหรอหรือว่าเดิมๆมันเป็นอย่างนี้
ไม่เขาก็เอาจากตรงโซนนี้ขึ้นมา
อ๋อขุดบ่อแล้วก็มาถมเนี่ยเออเนี่ยอย่างเงี้ย
เป็นงานนา แล้วก็ เอาจากฝั่งเอาจากที่ตรงเขาจบ ตรงบ่อเนี่ย
เนี่ยครับ
อันนี้ก็จะเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบการจัดพื้นบ้านนะทุกคนซึ่งเป็นการที่แบบผสมผสานแบบเกษตรทฤษฎีใหม่นะทุกคน ซึ่งเข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้านที่อยู่อย่างสอดคล้องกับธรรมชาติในพื้นที่นั้นๆนะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบโคกหนองนาโมเดลเนี่ยก็เป็นการให้ธรรมชาติในการจัดของตัวมันเองจัดการตัวมันเองเลยนะทุกคน โดยมีมนุษย์ส่วนใหญ่นะทุกคนส่งเสริมให้มันสำเร็จรวดเร็วยิ่งขึ้นอย่างเป็นระบบนะ ซึ่งโคกหนองนาโมเดล ซึ่งเป็นแนวทางเกษตรอินทรีย์และการสร้างชีวิตที่ยั่งยืนนะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบเลี้ยงปลาปลูกผักผลไม้ไว้กิน เวลาเหลือก็เอาไปขายครับ
ก็เอาไว้ดูเอาไว้เนี่ย ไม่วิดนะพอตอนแล้ง น้ำมันไม่ค่อยมี
เหรอ แล้วมันมีคนแอบตกปลาไปไหม
ส่วนมากมันก็อุ้ยปลาตัวเริ่มเลย
มันมีคนมาแอบตกไหม
มี
อ่ะแล้วเราต้องให้อาหารมาอย่างนี้ทุกวันไหมเนี่ย
ผู้ใหญ่เขาก็เอามาให้
อ๋อ
ขนาดว่าไม่ก็กิน
อ่ะ <laughs>
บ้าอยู่ละ น้องใหม่แล้วแต่กินเมื่อกี้เนี่ยต้องซักเนี่ย
กินซุง กินซุง
อันนี้ก็คือใครสนใจนะทุกคนเกษตรพอเพียงเนี่ยมาดูได้เลยนะคะทุกคนเขาก็จะให้แนวทางที่นี่เนี่ยเยอะมากๆเลย นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบปลูกข้าวนะทุกคนเป็นนาทำปีละครั้งเลย นี่นะทุกคนก็จะเป็นแบบนาข้าวนี่ทุกคนวิวก็สวยมากๆเลยนะ ไม่มียาฆ่าแมลงเลยนะทุกคนมีแต่แบบเกษตรอินทรีย์นะทุกคนแบบใช้ปุ๋ยอินทรีย์อะไรแบบนี้ นี่อันนี้ก็จะเป็นตอนที่นาข้าวเนี่ยกำลังจะออกรวงนะครับทุกคน
มีเชอรี่ด้วยนะ นี่ไม่มียาฆ่าแมลงเลยมีหนอนด้วยเนี่ย เห็นไหมจ๊ะ
อันหนูทำไงเนี่ย
อ่ะโยนขึ้นมาตรงนี้ลูก
อาหารปลานะไม่ใช่อาหารหมา
อุ้ย
โอ้ย
อาหารปลากระโดด
โอ้โหโอ้โหใหญ่มาก
โอ้ยโดนหัวเรา
อือหือ
เอาไหมจ๊ะอร่อยไหมจ๊ะ
อืม อือหือ ปลาใหญ่มากอือหืออือหืออือหือ
เนี่ยตรงเนี้ยเลียเต็มเลยอ่ะ
อือหือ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  อือหือใหญ่มาก
เย็นทำไมอย่างเงี้ย ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
เนี่ยปลามันดันอาหารมาตรงเนี้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห อือหือ
อุ้ยอุ้ยตรงนั้นอ่ะ จำได้ไหมที่เราติดให้อาหารปลาตรงนู้นแล้วเราก็ทำถุงอาหารลง
บาป
ล่าสุด จำได้ไหมที่เราพูดว่าสปาย
นะ
จำได้ไหมที่เราพูดว่าสปาย
อุ้ยขอโทษโดนหมาเลย
ขอโทษน้องหมาเลย
นู่นนู่นโยนไปนู่นนู่นนู่นโยนไปนู่นลูก โอ้ยไม่เยอะจังอ่ะ โอ
ล่าสุดเดี๋ยวหมาได้ลูกธนู
้
หมามันก็กินมา50 เม็ดแล้วมั้งหมาดำอ่ะ มันยังไม่ตายเลย
อืม ใหญ่มากเลยปลา ตัวเท่าระสิทธิ์เลยเนี่ย
เอ้า
โอ้ย
แต่เขาไม่เห็นเลยนะ
ต้มอะไรเนี่ย น่าเกลียดบอกไปตัดในละฐาน
ตัวเท่าไม่ได้ว่าตัวว่าไม่เป็นปลา อ่ะเร็วๆลูกห้ามไป
แล้วติดเทเลย โอ้ยตาย
โอ้
หมดแล้วถุงมือ
เอามาอีกถุงหนึ่ง
ป้าแกล้งเรา
ให้เมื่อเรื่องมันมานี่ละมันเสียงมันล่างมาก มันไปที่อะไรเนี่ย
ไปล้างมือก่อนนะป้าแค่มาล้างมือก่อนปะ
ไม่ต้องให้ไปให้หมดเลยไปล้างทีเดียวลูกไป
มันแกะถุงไม่ได้อะ
มานี่ให้น้าทูลแกะให้
ได้แล้วก็ เทหมดเลยนะ
อือหือ อือหือ โอ้โหมันเยอะโอ้ยมันไปตรงนู้นด้วยสิลูก
ขอด้วย
อุ้ย
ขอด้วย
อืม โยนข้างหลังด้วยลูกพวกนั้นไม่ได้กิน
ขอด้วยสิครับทำไมไม่ผมไม่แบ่งผมล่ะครับ โดนหน้าเราเต็มๆเลย
อือหือ
แล้วสิถ้าสมมติว่า
ไอ้นู่นด้วยไปบานไปข้างหลังด้วยนู่นนู่นนู่น
โอ้
โอ้โห
ย หัวเข้าปากเราแล้วนะ
ไปเลยไปเลยอ่ะ
ขอด้วย
อือหื
ตายนะ
มัน
นี่เราจะให้น้องแบบ เศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงนะ
ใหญ่มากเลย
เศรษฐกิจคืออะไรเศรษฐกิจ เศรษฐกิจ อะไรคือเศรษฐกิจ เอาไหมจ๊ะ
น่าขอโทษนะ
อือหือ อือหือ
อุ้ยตรงนู้นกำลังทยอยมา
โอ้ยเมื่อกี้เปิดเตะหมา อ่ะต้องกินใช่ไหม
แบ่งทั้งปลาแบ่งทั้งหมาเลยนะเนี่ย
เป็นคนดี คนดีที่แบบไปตกนรก เห็นไหม
เทเลย อย่าที่แบบถุงหกนะ
เอออยากให้เป็นผีหก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหน้ำกระเด็น
อร่อยไหมน้อง
ตัว
เนี่ยตัวนี้ใหญ่มากเลย
อืมใหญ่มากเลย
ตัวนี้มันเก่งเว้ยมันมาขวางเพื่อนไม่เลย
อืม
เฮ้ยตัวนั้นมันยาวมากเลยอ่ะแต่ว่าอุ้ย อย่าเอาไปเลี้ยงเอาไปกินอุ้ยดอก ไปไหนแล้วอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
เนี่ยเอานะ
ยัง
โห มันจะทับกันตายไหม
มันเยอะมาก
กวาดอาหารมาตรงนี้หมดเลยเนี่ยแม่
อืม
เออมันกวาดอาหารมาเต็มเลยอ่ะ
มันกินไม่ได้แล้วตรงนั้นอ่ะ
ดู เสียไปตั้ง30แล้วเสียรู้ไหมว่าปลามันอยู่ใต้เนี้ยใต้ตรงเนี้ย เนี่ยมันอยู่ใต้เนี้ย
ก่อนไปสิลูก
แล้วก็ตีกลับมาอยู่ดี
เนี่ยตีมาอีกแล้วตีมาอีกแล้ว
ปลาบ้า อุ้ยเห็นนวด
หนวดใคร มันตีมาอีกแล้วอ่ะมันเสียดาย
เสียต้อง60 บาทแล้วก็ทำแตก
ทำแต่นี่ดีนะ
แล้วทำไมไม่เอาที่มันแตกมาล่ะคะเอาลูก
มันอันเล็ก
อันเล็กกลัวปลาไม่อิ่มอะไร
แม่